ลิซ่าทุบสถิติ อัลบั้มเดี่ยวอัลเทอร์อีโก้เปิดตัวอันดับ 7 บนบิลบอร์ด 200 ลิซ่าศิลปินสาวสุดฮอตแห่งวงแบล็คพิ้วสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ อัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเธออัลเทอร์อีโก้เปิดตัวแรงพุ่งขึ้นสู่อันดับที่ 7 บนชาร์ตบิลบอร์ด 200 ซึ่งเป็นหนึ่งในชาร์ตเพลงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ลิซ่ากลายเป็นสมาชิกแบล็คพิงค์คนที่ 2 ที่สามารถพาอัลบั้มเดี่ยวเข้าสู่ท็อป 10 ของชาร์ตบิลบอร์ด 200 ได้สำเร็จ โดยก่อนหน้านี้โรเซ่เคยทำได้จากอัลบั้ม R ในปี 2021 เจาะลึกยอดขายสตรีมมิ่ง ความร้อนแรงของอัลเทอร์อีโก้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะสามารถทำยอดขายรวมถึง 45,500 ยูนิต โดยแบ่งเป็น ยอดขายอัลบั้มจริงสูงถึง 28,000 ยูนิต ส่งผลให้ขึ้นอันดับ 1 บนชาร์ต Top Album Sales ยอดสตรีมเพลงคิดเป็น 16,500 ยูนิต หรือเทียบเท่ากับยอดสตรีมมิ่ง 23.12 ล้านครั้ง ยอดขายเพลงดิจิทัลอีก 1,000 ยูนิต นี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าลิซ่ามีพลังของศิลปินระดับโลกอย่างแท้จริง อัลเทอร์อีโก้ได้รับความนิยมจากแฟนๆทั่วโลก และยังเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่มียอดขายสูงสุดของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปในปีนี้ นอกจากตัวเลขที่น่าทึ่งอัลเทอร์อีโก้ยังได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งแฟนเพลงและนักวิจารณ์หลายคนยกให้เป็นอัลบั้มที่โชว์ศักยภาพของลิซ่าได้อย่างเต็มที่ทั้งในเรื่องของแนวดนตรีที่มีเอกลักษณ์ความแปลกใหม่ และการถ่ายทอดตัวตนของเธอผ่านบทเพลง การเปิดตัวในอันดับ 7 บนบิลบอร์ด 200 นับเป็นก้าวสำคัญของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว และเป็นสัญญาณที่บอกว่าเธอมีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งระดับโลกไม่เพียงแค่แฟนๆเคป๊อปแต่ยังรวมถึงผู้ฟังจากหลากหลายแนวเพลง ด้วยความสำเร็จครั้งนี้แฟนๆ ต่างจับตามองว่าลิซ่าจะเดินหน้าสร้างปรากฏการณ์อะไรอีกต่อไปทั้งในแง่ของการโปรโมทอัลบั้มงานแสดงหรือโปรเจกต์พิเศษอื่นๆ เพื่อนๆ คิดยังไงกับความสำเร็จครั้งนี้ของลิซ่าก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย